สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามาดูฝากระโปรงตัวใหม่ของ monza นะครับ แล้วเรามาดูกันครับ ฝากระโปรงคาร์บอนตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น M Fast RS นะครับ สามารถใส่กับรถ m ิ X ได้แล้วก็ Isuzu 2024 นะครับ ฝากระโปรงของรุ่นนี้นะครับ อย่างแรกเลยเรื่องการดีไซน์นะครับ การออกแบบของเราเนี่ยก็จะคล้ายกับ M รุ่นที่เป็นยอดฮิตนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษก็คือมีมิติมากขึ้น แล้วก็มีสันอะไรพวกนี้จะเด่นชัดกว่าเดิมนะครับทำให้รูปทรงเนี่ยสวยงามขึ้นสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ไปก็คือเรื่องความแข็งแรงนะครับ กับเรื่องการ aerodynamic นะครับ เข้ามาช่วยทำให้งานมันดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
หลักในการออกแบบของเรานะครับเราออกแบบแน่นอนความสวยงามอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเราจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น unique ของ monza ละกันทรงเนี่ยจะเหมือนอย่างที่พี่ม่อนเขาบอกนะครับจะคล้ายๆตัวเดิมดึงจุดเด่นออกมาและเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีก
ก็จะมี 2 แบบนะครับ ก็จะมีลาย F1 กับลาย 2 twin นะครับ ลาย F1 เนี่ยก็จะเป็นลายที่เราผลิตสั่งทอขึ้นมาเองจากอิตาลีนะครับ ซึ่งเป็นยอดฮิตของ monza แล้วก็ monza ได้สั่งทอขนาด 6 มิลนะครับ ส่วนลาย twin ก็จะเป็นลายแบบขั้นบันได หรือบางคนเรียกก้างปลานะครับ
ของเราเนี่ยติดตั้งง่ายเราสามารถติดตั้งเองได้ที่บ้านด้วยโดยการติดตั้งเนี่ย เราแค่ถอดฝากระโปรงเก่าแล้วก็ใส่คาร์บอนเข้าไป ยึดน็อต4ตัวจบ
สามารถติดตั้งได้ที่ไหนบ้างครับพี่
ครับก็มีที่ศูนย์ monza บางพลีน้อยนะครับ กับศูนย์ monza ที่สำโรงที่เก่านะครับ ก็ใครสะดวกตรงไหนก็มาที่นั่นได้เลยครับ
คนที่ไปติดตั้งที่โรงงานเนี่ยจะมีของแถมให้ไหมครับ
มีครับก็จะมีเสื้อ monza ซึ่งเป็น limited ของปีนี้นะครับ ซึ่งมูลค่า 500 บาทนะครับ
ฝากถึงคนที่สนใจจะแต่งรถหน่อยได้ไหมครับสำหรับผู้เริ่มต้น
อย่างแรกเลยนะครับ ก็ฝากระโปรงหน้ากับฝาท้ายนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่แบบเริ่มแบบชิ้นเล็กๆก่อนลองดูก่อนอะไรเงี้ยก็จะเป็นกรอบป้ายทะเบียนกับที่ครอบกระจกนะครับ ข้อดีของการใส่ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ก็คือน้ำหนักเบาพอน้ำหนักเบาเนี่ยช่วยให้เราประหยัดน้ำมันขึ้น
ข้อต่อไปนะครับข้อที่2แน่นอนสวยงามครับเราใส่ไปสวยงามเพราะเนื่องจาก ทาง monza เราเนี่ยออกแบบเพื่อให้เข้ากับตัวรถมากที่สุดนะครับถ้าจะเอาให้มันสวยขึ้นไปอีกใส่ครอบกระจกครอบท้ายนะครับซึ่งจะเป็นอะไรที่แมทกันมากเพราะเราดีไซน์เพื่อให้คุมทั้งรถนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ยังกังวลว่าเอ้ยฝา มันจะเหมือนกันไหมคุณภาพเหมือนกันไหมโปรดให้รู้เลยว่าคุณภาพของเราจะเหมือนกันทุกบานนะครับเนื่องจากเราได้มาตรฐาน ISO 9001 นะครับซึ่งทำให้มั่นใจได้เลยว่าทุกบานคุณภาพจะเหมือนกัน
แล้วเรามาชมฝากระโปรงคาร์บอน M Fast RS พอมาใส่กับรถแล้วเป็นยังไงมาชมกันครับ